สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสรุป ชุดสรุปบนของคนคอหวยมาฝาก แล้วก็ของแอดใบเขียวๆ นะคะพี่น้องค่ะ เลขสามตัวบนสามตัวล่าง โอ้ บ่แม่นค่ะพี่น้องค่ะ เลขสามตัวบน สองตัวบน และก็สองตัวล่าง ชุดสรุปคนคอหวย ชุดสามตัวบน งวดประจำวันที่ 1 เดือน 7 ปี 64 ค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะพี่น้องค่ะ เมื่อเช้านี้ลงให้ชุดเต็มค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นชุดสรุป เพิ่นให้วิ่ง 7 บน ให้ 907 แล้วก็ 937 เลขสองตัวให้ 07 กับ 37 ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นชุดสรุปของคนคอหวยบนเนาะค่ะ ล่างยังบ่ทันได้สรุปจ้ะพี่น้อง รออีกนิดหน่อยนะคะ อดใจรอไว้ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขสองตัวล่างของคนคอหวย อันนี้เอาสองตัวบนไปก่อนค่ะ ต่อไปเป็นของแอดชุดสามตัวบนนี่แหละค่ะ ชื่อเพิ่นนี่นะคะพี่น้องเด้อ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะพี่น้องค่ะ ตามที่เห็นมากะเห็นว่ามันเข้าก็เลยนำมาฝากพี่ฝากน้อง นำมาต้อนให้เพื่อนๆ ได้เบิ่ง เอาไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นๆ นำค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขยายให้เบิ่งใหญ่ๆ อยู่บรรทัดสุดท้ายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่นะคะ เส้นสีแดงๆ นี่แหละค่ะ ขอบแดงๆ อันข้างบนนะงวดที่แล้ว ขอบแดงๆ ยาวๆ นี่งวดใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ 398 396 378 376 598 596 578 แล้วก็ 576 เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ต่อไปเป็นเลขสองตัวบน ของใบเขียวๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นสองตัวบน ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ มีสองตัวบนค่ะ 74 75 84 85 เลขสี่ตัวสี่หาง งวดที่แล้วเข้า 61 แล้วก็มีเลขสองตัวล่างนำ สี่หางคือกันค่ะพี่น้อง เอาไว้พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เห็นมันเข้าดีเดินดีก็เลยนำมาฝาก พอมาถึงเฮาบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขทุกเลข แอดทุกแอด มีเข้ามีออกค่ะพี่น้อง บ่ได้การันตีว่ามันสิเข้า 100 เปอร์เซ็นต์ เพิ่นเฮ็ดมาให้เบิ่ง เพิ่นทำมาให้เบิ่งก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มัก ผู้ใดบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะ ผู้ใดมัก ผู้ใดชอบก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ขอขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารักนำเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นสองตัวล่าง 90 09 91 19 มีแค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 เดือน 7 ปี 64 นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า เดี๋ยวสินำแนวทางเด็ดๆ แนวทางแม่นๆ มาฝากเพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมอีกค่ะพี่น้อง โชคดีร่ำรวยร่ำรวย